สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Joy of Farming กันนะครับ โดยเราจะมาเล่นด่านที่ สิบเก้า กันนะครับทุกคน ซึ่งจริงๆอ่ะด่านที่ สิบเก้า อ่ะเราอ่ะต้องไปอัปเกรดร้านทำน้ำมันตาลตะวันก่อนนะ แต่ว่าใน อี พี ที่แล้วอ่ะด่านที่ สิบแปดอ่ะเคได้ทำการอัปเกรดไปก่อนนะ เพราะว่าเคต้องการใช้มาก แต่จริงๆสรุปก็ไม่ได้อัพนะ เพราะว่าตังค์แม่งล่อไป เก้าร้อย แพงมาก เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มเกมไปเลยนะครับทุกคนโดยภารกิจในวันนี้นะครับ ก็คือขายทานตะวันแปด ขายน้ำมันทานตะวันสี่ แล้วก็ขายเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายเนี่ยต้องใช้น้ำมันทานตะวันกับตัว เอ่อ ถุงเลด้วยนะ ซึ่งต้องได้จากโปเตโต้ ตึง ไปเริ่มเลย มันต้องเก็บตังค์พันห้าด้วยปัญหา
Mm-hmm.
ง่ายสุดขายทานตะวันกันเลย อันนี้คือตัว โอเค ทานตะวัน จริงๆอะอยากอัพลุง ลุงยา ลุง ลุงเฟรมมากนะ ให้ลุงเฟรมแบบปลูก ปลูกพืชนู่นนี่นั่นอะไรไวอะ แต่ว่าเดี๋ยวใช้เงินอย่างคุ้มค่าก่อนนะ ที่ไม่อยากเสี่ยง ลูกค้าเจ้าแรกเป็นเจ้าเมือง โอเค แล้วเจ้าเมืองจะมาจากทางไหนวะ สตาร์ท เมื่อ อี พี ที่แล้วคลิปพลาด ทำลูกค้ากูไปรายหนึ่ง หัวใจผมนี่แตกสลายห้ามุงเลยอะมาจากทางนี้ยังไงก็ไหวชิว อยากได้ตังค์เก้าร้อยมากเลย แต่ว่ามีแววว่าจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าอาจจะต้องเอาเงินโฟกัสกับตรงนี้ แต่ฮิวได้อัพลุงเฟรมแน่ มันเร่งได้ไหม <laughs> เชียร์รู้จริงๆเลยทุกคน การที่เรากดแบบนี้มันจะช่วยเร่ง speed ให้มันเร็วขึ้นไหม เคน่าจะรีบไปอ่ะ เดี๋ยวต้องรอกดคนนี้ทีหนึ่ง
Mm-hmm.
โอเค ลูกค้าอีกคนเป็นในนี้ เป็น เป็นชายขี้ ชายขี้เซา sleeping man โอ้ sleep แล้วก็ เดี๋ยวเคจะเน้นในนี้ก่อนนะ ไอตัว เขาเรียก เออ ตัวน้ำมัน น้ำมันทานตะวัน
Mm-hmm.
อันเนี้ยใช้ มันใช้แค่อันเดียว ไม่ต้องอัปเกรด เดี๋ยวนี้ปลูกมาอันเดียว ถ้าเป็นไปได้อยากอัพอันนี้มากทุกคน อันนี้เป็นเจ้าเมืองโอเค เจ้าเมืองคนเดียวได้ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวอัพ speed ลุงเฟรมเลย ลุงเฟรมจะได้ปลูกไวๆ แล้วก็เอา fairy มา
Okay. Okay.
เดี๋ยวเราเอาทานตะวันสองอันเข้าสต็อก สวย ไม่เสียชื่อที่อัพลุงเฟรมาเกือบร้อยยี่สิบบาท มันจะเป็นเจ้าเมือง อยากได้ดอกไม้ อยากได้อันนี้สักอันอ่ะ เขาเรียกว่าเอา เอาดอกไม้อะไปขายก่อน แล้วก็ตามด้วยไอ้นี้ โอเค ตัวนี้ อันนี้คราฟเลยน้ำมัน
Okay.
หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวคีจะทำตัวเฟรนช์ฟรายก่อนนะ ถ้าเงินคีเหลือ แต่ถ้าไม่ ไม่เหลือก็คือไอ้นี้ก่อนเลย
Mm-hmm.
ตัวทานตะวันมาก่อนเลย น่าต้องสแปมขายทานตะวันอะ อัพสปีดได้ อุ้ย ได้ละ
Okay.
Mm-hmm.
ตอนนี้เดี๋ยวต้องหาตังค์พันห้า
<sighs>
มีแววว่าจะครบตังค์จะครบพันห้าละ เหลือแค่อันนี้
Okay.
โอเค น่าจะครบพันห้าจากที่เคคำนวณไว้นะ เพราะว่าขายเฟรนช์ฟรายมันแพงมากเลยนะ จริงๆ ขายเฟรนช์ฟรายมันแพงมาก เตอเดิม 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 เตอเดอ เตอเดอเดอเดอตอนนี้ก็คือได้แค่แบบให้กำลังใจละ อยากให้แบบเนี่ยสองอันนี้พันห้ามากเลย ไม่พันห้าว่ะ อุ้ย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 มาดูกันทุกคนจะพันจะจะไอ้นี่ไหม เดี๋ยวเค up speed เคจะได้แบบเร็วขึ้น แม่ค้าสู้สู้แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าฮึบฮึบ yes เย่โอ้ยดูโคตรมา ทุกคน โล่ทองว่ะเฮ้ยเฉียดฉิว <laughs> ลุ้นจังเลย เดี๋ยวนะ best best time สี่นาทีสามสิบเจ็ด what the fuck ใครทำได้วะ ไม่ใช่เคนะแน่นอนอะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เคนะด้วยนะครับ ยังไงก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย